ดวงประจำวันที่ 1 มกราคม 2569 มาแล้วนะคะสำหรับคนวันอาทิตย์นะคะ ได้ไพ่หนึ่งไม้เท้ามีโอกาสการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นในวันนี้นะคะ อาจจะเป็นโปรเจกต์ใหม่ๆ หรือแนวคิดอะไรใหม่ๆนะคะ ส่วนคนวันจันทร์นะไพ่ The Tower ให้ระวังการขัดแย้ง การทะเลาะกับคนในครอบครัว หรือการมีปัญหาในเรื่องของที่ดินที่อยู่อาศัยนะคะ ส่วนคนวันอังคารนะคะ ดูเหมือนมีความตั้งใจ มีความจริงจัง มี plan มี สิ่งที่คิดอยากจะทำในหัวมากขึ้น แต่มีบทเรียนในอดีตที่ผ่านมา เอามาเป็นแนวคิดสร้างแรงบันดาลใจให้กับตัวเองในวันนี้ค่ะ ส่วนคนวันพุธนะคะ ขึ้นมาเป็นไพ่ The Devil ให้ระวังการถูกหลอกถูกโกง หรือการมีปัญหากับคนรักนะคะ ส่วนคนวันพฤหัสขึ้นมาเป็นไพ่ The Death วันนี้เอาจริงเอาจังในเรื่องของการเดินทาง แล้วก็ให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องของการขับรถยานพาหนะ และข้อกฎหมายด้วยค่ะ ส่วนคนวันเสาร์นะคะ ขอโทษทีค่ะ ส่วนคนวันศุกร์ค่ะ ขึ้นมาเป็นไพ่ควีนไม้เท้า มีโอกาสการน้อยอกน้อยใจหรืองอนกันกับคนที่อยู่ใกล้ตัว ส่วนคนวันเสาร์นะคะ ขึ้นมาเป็นไพ่6ดาบ 6ดาบนั่นหมายถึงการ move จากสิ่งที่ไม่ดีไปสู่สิ่งที่ดีกว่าเพื่อตัวเองค่ะ